ท่านผู้โดยสารคะสายการบินไทยสมายล์ได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่พร้อมทั้งรัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย ท่านสามารถเปิดใช้งานเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ โปรดระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะพร้อมทั้งตรวจเอกสารการเดินทางและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนลงจากเครื่องด้วยค่ะ สายการบินไทยสมายล์กัปตันภารกิจผู้ช่วยนักบินกฤษและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเรา เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายการบินไทยสมายล์เส้นทางการบิน ราคาบัตรโดยสารและรายการโปรโมชั่นล่าสุด ท่านสามารถเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยสมายล์แอร์ ดอท คอม ศูนย์บริการลูกค้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 หรือ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ ท่านผู้โดยสารคะเมื่อเครื่องบินจอดสนิทแล้วขอผู้โดยสารทุกท่านยังคงนั่งประจำที่พนักงานต้อนรับจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการลงจากเครื่องให้ท่าน ขอให้ท่านผู้โดยสารโปรดรอสักครู่และขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Chiang Mai International Airport. While the local, the local time is five minutes to nine A M. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened. You may use your mobile phones and electronic devices in this period. Please open the overhead bin slowly and carefully and beware of falling items.